แต่วันนี้นักข่าวไปถามคุณ พิพัฒน์รัชกิจประการนะฮะแกนนำพรรคภูมิใจไทย ประเด็นเรื่อง รวมไทยสร้างชาตินะกับภูมิใจไทยจับมือกันได้หรือเปล่า
สมาชิก
นะ อบจ.สงขลาที่กำลังจะมีการเลือกตั้งในอนาคตอันใกล้เนี่ย
ผู้บริ
นะเป็นไปได้หรือไม่นะ คุณพิพัฒน์ว่ายังไงวันนี้ฮะ
ที่สงขลาใช่ไหม
เรื่องสงขลาครับ
ก็ไม่มีความจริงครับเพราะผมเองก็ยังไม่ได้คุยกับพี่ถาวรเลยแล้วก็ไม่เคยเจอกันก็ขอปฏิเสธในเรื่องการที่ส่งนายกอบจ.จังหวัดสงขลา
มีสนับสนุนใครหรือเปล่า ในสงขลาครับ
ไม่มีครับตอนนี้ก็เท่าที่เห็นมีผู้ที่แสดงตัวว่าจะลงนายกอบจ.สงขลาก็มีอยู่3คนนะฮะก็มีพรรคประชาธิปัตย์1คนแล้วก็ประชาชน1คนแล้วก็อิสระอีก1คนแต่ตัวผมเองก็อาจจะสนับสนุนสจ.ซึ่งเราจะคงจะส่งสจ.แน่นอนเพื่อจะ ช่วยดูแลและตรวจสอบผู้บริหาร
แต่ภูมิใจไทยไม่ส่งนายกอบจ
ไม่ส่งครับไม่ส่งชัดเจนครับว่าเราไม่ส่ง
ไง นักข่าวถามตอนท้ายส่งนายกอบจ.หรือไม่ภูมิใจไทยไม่ส่งครับ
<chuckles> ไม่ส่ง
นี่ไง เห็นไหมแต่ท่านปฏิเสธนะ
ในนามพรรคค่ะ
คือรับไม่ได้อยู่แล้วแหละ
<chuckles> ไม่ส่งในนามพรรค
แต่จริงๆในอนาคตจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ไง
ใช
ยังไม่ได้คุยกันไง
่ อา
แล้วทีนี้นักข่าวถามต่อกระแสข่าวว่าสสพิมพัฒนาสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ นะจะย้ายไปอยู่ภูมิใจไทยเฮ้ยข่าวแรงขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โฮ
นะท่านรัฐมนตรีว่ายังไงครับ
กระแสข่าวว่าทางคุณปุ้ย นครศรีก็
คุณพิมพัฒตา
ไทยใช่ค่ะ
อ๋อยังไม่ได้คุยกันครับเรื่องนี้ไม่ได้คุยกันครับเขาก็อยู่พรรครวมไทยสร้างชาติอยู่แล้วนะครับเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเราคงไม่กล้าทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ไปล่วงล้ำพรรคเขา ในฐานะพรรคร่วมครับผม
ก็ให้เกียรติพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน
ค่ะ
นักข่าวก็เลยถามต่อทีนี้อ้าวนครศรีธรรมราชโมเดลอ่ะ มันจะส่งผลดีต่อการเลือกตั้งใหญ่ในภาคใต้ภูมิใจไทยหรือเปล่าเพราะผู้ชนะคือสมาชิกพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
แล้วตอนลงเลือกตั้งนายกอบจเนี่ย นะทางรวมไทยสร้างชาติเขาก็ไม่ได้ลงแข่ง
อืม แล้วมาช่วยด้วย
นะ แล้วมาช่วยด้วยนะเนี่ยมันเป็นการร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยนะท่านรัฐมนตรีอธิบายยังไง
การที่มีการเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดนครศรีธรรมราชก็เป็นอะไรที่เป็นการร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่าในคราวนี้ก็เป็นความสามารถของผู้สมัครนะครับก็ไม่ใช่ว่าเป็นอะไรที่เป็นของพรรคใดพรรคหนึ่งเพราะเท่าที่เห็นอยู่ก็ช่วยกันหลายพรรคซึ่งตัวผมเองก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรมากมายเพียงแต่ให้คำปรึกษาบ้างนะครับเท่านั้นเอง
พื้นที่ภาคใต้มีความมั่นใจ มากขึ้นไหมคะสำหรับภูมิใจไทย
ผมคิดว่าในฐานะที่เป็นนักการเมืองนะครับการเลือกตั้งแต่ละครั้งเราก็อยากจะได้พื้นที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นในอนาคตก็เป็นสิ่งที่ยังไม่แน่นอนการต่อสู้ก็ยังต้องต่อสู้ต่อไปในฐานะที่ทางพรรคภูมิใจไทยมอบหมายให้ผมดูแลพื้นที่ภาคใต้ผมก็ต้องพยายามถึงที่สุดเพื่อจะให้ได้พื้นที่มากขึ้นไอ้ตรงนี้เราไม่สามารถที่จะบอกว่ารวมกันตีได้นะครับเพราะถึงเวลามีการเลือกตั้งใหญ่นะครับผมก็คิดว่าแต่ละพรรคเขาก็ต้องมีกลยุทธ์แต่ละพรรคก็ต้องมีการต่อสู้เพื่อจะชิง พื้นที่เพราะฉะนั้นก็อย่าคิดว่าเราสามารถรวมกันตีได้นะครับเป็นไปไม่ได้ครับผม
อันนี้ท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์นะในฐานะแกนนำพรรคภูมิใจไทยที่ดูแลพื้นที่ภาคใต้
ค่ะ
เลือกตั้งใหญ่แต่ละพรรคเนี่ยก็ต้องต่อสู้
ต้องสู้กัน
นะ มันไม่น่าจะเป็นไปได้
อืม
ส่วนที่มีการรวมกันช่วยที่นครศรีธรรมราชเนี่ยก็ร่วมด้วยช่วยกัน
ยอมรับ
นะเป็นเรื่องของบุคคลไม่ใช่เรื่องของพรรค
อ๋อ อ๋อ
นะถ้าเป็นภาษาพูดก็อาจจะเป็นเรื่องของพวกไม่ใช่พรรค
อืม
พวกเดียวกันแต่คนละพรรคก็ช่วยกันได้
ค่ะ อ๋อ เหรอ
นะ แต่ทีนี้เลือกตั้งสนามอบจ.ก่อนอย่าพูดถึงเลือกตั้งใหญ่สนามอบจ.เนี่ยเป็นไปได้ที่มีโมเดลแบบนี้อีกถ้าแบบนี้นะ
อืม รอดูสงขลาเนี่ย
สงขลาแล้วก็ที่อื่นๆ
ค่ะ
นะภูเก็ตนะที่อื่นๆอีกทีนี้
ค่ะ
นะรวมถึงเชียงใหม่เนี่ยนะ
เออ น่าสนใจ
แต่เชียงใหม่แน่นอนตัวยืนก็ต้องเป็นเพื่อไทย
ใช่
นะ
พื้นที่เขาไง ส่วนใหญ่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีกลยุทธ์เนี่ยโอ้สู้กันกับพรรคส้มเนี่ย น่าสนใจว่าจะเป็นยังไง
ยาก อืม